โอ้ยละนอ เมืองอุดรธานีเมืองคนดีนำร่องคุณธรรมประจำถิ่น ร่วมพลัง ทุกหน่วยงานตลอดสิ้น เข้ามารวม เวลาส่งเสริม โอ้ยน้อ ยละนาม พี่น้องเอ๋ย สมัยสู้มือนี้บ้านเมืองเปลี่ยนไปตามกาล รวมกันมาสืบสานวัฒนธรรมคุณธรรมซอยกันพดุงไว้ เมืองอุดรธานีจังได้มีโครงการขึ้นประสานงานทุกเครือข่ายขยายออกให้กว้างเสริม สร้างแต่ไฟดี ด้วยเหตุนี้เป็นที่ประจักษ์ใจ ให้สังคมมองเห็นได้ขัดสรรขันมาแล้ว มีหลายแนวขั้นหลายเรื่องเมืองอุดรเข้าร่วมกลุ่มทุกเครือข่ายทั้งสังคมสมัชชาคุณธรรมนำเป้าหมายชัดแจ้งแถลงเข้าสู่หน่วยงาน ยกตัวอย่าง เช่นพ่อแม่พี่น้องให้เว้ามวนสนอหูยามไปใส่มาใส่ให้ไทยถามจ่าเว้า เอิ้นลูกมากินเขาเลยเวลากะยาดาเอิ้นมาคำเอิ้นมักลาขันเจ้าเอาให้มวนหู และผู้เป็นลูกก็ให้หูเว้าง่ายฟังความอย่าส่งเสียงโวยวายอ่อนหวานนวลนิ่ม อย่าสุภากันทิมหีดสิบสองของสิบสี่สร้างสรรค์สิ่งดีๆครอบครัวเฮาเว้ามวนแมงอย่าแข็ง คอขันดาทอง ทำความดีนี่อย่าท้อเว้ามวนมวนสนอหู ปูไปเป็นแนวทางสร้างสรรค์ทางนั้น ประชาสัมพันธ์ขับเคลื่อนกระจายไปทุกท้องที่พฤติกรรมที่ดีบ่มีความขันเดือดร้อนไว้ไป ให้ผู้อื่นเขา เป็นโครงการต้นเข้าจังหวัดอื่นให้ทำตามเครือข่ายทางสังคมศาสนาการศึกษาสื่อมวลชนสู่เป้าหมายขยายกว้าง สมัชชา คุณธรรมรวมพลคนดีไว้ติดตั้งทั้งกลไกรวมพลังทุกภาคส่วนขยายผลนอครบถ้วนคันดีล้วนโคสู่เนว เมืองอุดรธานีเปรียบคือดังหากแก้วต้นไม้ใหญ่ใบเขียว คนทองเที่ยวทางถึงได้ผักเศร้าไต่เงาใหม่ อุปไมย คือจังเมืองอุดรนี่เป็นเมืองดีสีสง่าจังหวัดอื่นเดินทางมาประทับใจถูกทวนนาโอ้ยเมืองบ้านพวกหมู่เฮา และยกตัวอย่างประเมินผลแต่เต่าในรูปแบบคุณธรรมปูรณะองค์กรยกระดับจังหวัดให้ชัดเจนเห็นแจ้ง หน่วยงานแปลงแหล่งเรียนรู้พัฒนาบ่หยุดหย่อน ทั้งภาครัฐเลือกเอาเมืองอุดรขัดกองมาเรียบร้อยคันเห็นพร้อมถูกหน่วยงาน ได้คัดสรรจากกระทรวงมหาดไทยมาแล้วให้เป็นเมืองต้นแบบจำแนกมาครบถ้วนขับเคลื่อนบ่อยู่เฉย ที่เอ่ยมาตั้งแต่ต้นยังบ่เคิงโครงการสอนลูกหลานให้มีจิตสำนึกต่อส่วนร่วมข่าวแจ้ง แสวงหาขันเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่นหีดสิบสองข้องสิบสี่เยาวชนให้หูสิ้นรักษาไว้อย่าได้ลืม นำมาสู่ความปราบปลื้มมันระยาดดีงามตามหีดของประเพณีสิ่งดีๆจันลงไว้ มีวินัย สำนึกการขับเคลื่อนสำนักงานวัฒนธรรมงามล้ำกิจกรรมกลุ่มเครือข่ายเสริมความดีให้ยิ่งใหญ่หกหน่วยงานนี้เข้ารวมจับมือมันบ่ปล่อยวาง กิจกรรมสอดคล้องหกเครือข่ายทางสังคม ได้ชื่นชมโยยกสมัชชาคุณธรรมเสิร์ชชูขันเอาไว้ นำสื่อเสียงมาให้เมืองอุดรดังกาชอน ยุทธศาสตร์ของจังหวัดอุดรขับเคลื่อนบ่อยู่นิ่งหลายคนเข้าขันส่งเสริม ผู้ที่แรกก็เริ่มเสริมส่งวัฒนธรรม เมืองอุดรธานีหน่วยงานหนุนคำศูนย์คุณธรรมขององค์กรเรียนรู้มหาชนเสริมส่งหกหน่วยงานทางสังคมพากันได้เข้ารวมคัลเปงสร้างทุกหน่วยงาน ทั้งมหาวิทยาลัย ราชภัฏของอุดรธานีนี่ก็เป็นผู้เริ่มเสริมสร้างกันซอยกัน จากมือนั้นจนมาฮอดมือนี้ก็เป็นที่ประจักษ์ใจ หลายหน่วยงานหลายองค์กรซอยกันหนุนเพิ่ม เสริมผนึกกำลังสร้างสมัชชาคุณธรรมเมืองอุดรให้โดดเด่น ได้คัดสรรนอเลือกเฟ้น ผลงานสร้าง สิ่งที่ดี อุดรธานีเอ้ยโอ้ยหนอโอ้ยหนอ เอ้ยละนะ สมัชชาคู่คุณธรรมหลายฝ่ายหนุนนำให้ทำความดีปองดองความสามัคคี ปองดองความสามัคคีอุดรธานีเมืองศรีสง่าช่วยกันรักษาวัฒนธรรมช่วยกันรักษาวัฒนธรรม ผู้นำเสริมส่งคำสอนผู้นำเสริมส่งคำสอนในจังหวัดอุดรเป็นหนึ่งเดียวอีสานความดีคู่คุณธรรมชั่วลูกชั่วหลานผลงานกระชอนจังหวัดอุดรนี้เป็นผู้นำให้จังหวัดอุดรนี้เป็นผู้นำ วัฒนธรรมเป็นของมีค่าสกันรักษาอย่าให้ตกต่ำสมเป็นผู้นำให้บ้านเพิ่นยองเสริมสร้างแต่สิ่งดีบ่ว่าน้องและพี่ทุกส่วนองค์กรได้พำสอนคุณธรรมเป็นผู้นำขับเคลื่อนจังมาเตือนซุปน้องเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้มีใจกสละนอโอบอ้อมโอบอ้อมผู้โอบอ้อมโอบอ้อมคำเบาให้มวลหูสมกับเป็น ผู้รู้ของข้าคุณธรรมให้มีศีล มีธรรมไฟการคเรียนรู้หลายหน่วยงานค่อยอยู่บ่ดูได้ นิ่งอยู่ค่อยเป็นผู้แน แนวยึดไว้ให้เฮาสร้างแต่สิ่งดีอุดรธานีเมืองคนดีเสริมส่งสวยกันจันลงมีคุณธรรมสมเป็นผู้นำที่คนยองที่คนยอง